สวัสดีครับอยู่กับพวกเราเพจล้ำหน้ากันอีกแล้วนะครับกลับมาอีกครั้งกับรายการล้ำหน้า Special Content ครับวันนี้ขอเสนอเปิดตำราการเจาะหูนักกีฬาเพื่อหาค่ากรดแลคติกณปัจจุบันครับต้องยอมรับว่าวิทยาศาสตร์การกีฬาเริ่มเข้ามาเป็นส่วนสำคัญอย่างมากต่อเกมกีฬาต่างๆแทบจะทุกประเภทเลยครับเรามักพบเห็นเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์การกีฬาอยู่แทบทุกชนิดกีฬาเหมือนเป็นเรื่องปกติไปโดยปริยายนักกีฬาทุกคนเมื่อกลับมาซ้อมแข่งหรือเตรียมทีม pre-season ย่อมพบเจอการตรวจร่างกายทุกสารพัดจากพวกเขาเหล่านี้ไม่ว่าจะทั่วๆไปจนถึงแบบพิสดารซึ่งหนึ่งในการตรวจร่างกายของนักกีฬาที่เชื่อมโยงสู่คอนเทนต์ของเพจล้ำหน้าในวันนี้ครับคือเรื่องของการเจาะหูเพื่อตรวจหาค่ากรดแลคติกการตรวจกรดแลคติกครับมีเป้าหมายในการทดสอบสมรรถภาพความอดทนของนักกีฬาครับว่าคุณเนี่ยอยู่ในระดับไหนหรือยังไงเนื่องด้วยหลังจบฤดูกาลครับนักกีฬามีโอกาสกลับไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่บ้านครับรวมถึงการกินครับที่ค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นมาบ้างครับและมีโอกาสที่จะเกิดความหย่อนยานของร่างกายครับที่อาจเกิดได้กับตัวนักกีฬาอย่างแน่นอนครับจุดนี้ถือว่าจำเป็นมากๆสำหรับนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาประเภทจักรยานนักปั่นน่องเหล็ก นักวิ่งมาราธอนระดับกลางระดับไกลรวมถึงกีฬาฟุตบอลครับก็เช่นเดียวกันนะครับผมลิเวอร์พูลครับหนึ่งในสโมสรชั้นนำของโลกที่นำเอาเรื่องของการเจาะหูหาค่ากรดแลคติกมาประกอบใช้ครับสืบเนื่องจากทีมครับมีแผนการเล่น pressing หนักหน่วงเพราะฉะนั้นความอึดของนักเตะเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งครับและเจอร์เกนคล็อปเน้นเรื่องนี้มากๆสำหรับการเดินหน้าล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับมีการทดสอบเกิดขึ้นครับโดยให้นักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยวิ่งด้วยความเร็วที่ต่ำมากๆจนครบรอบครับหลังจากนั้นพวกเขาจะถูกเจาะใบหูเพื่อนำเลือดเนี่ยไปตรวจปริมาณกรดแลคติก ทำนี้ซ้ำๆครับเพิ่มความเร็วแล้วก็ตรวจซ้ำๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพื่อดูว่ากรดแลคติกเนี่ยเกิดการสะสมมากน้อยขนาดไหนหรืออีกหนึ่งนัยยะหนึ่งก็คือการทดสอบสมรรถภาพขั้นสูงสุดนอกเหนือจากการตรวจกรดแลคติกเนี่ยยังมีการตรวจอัตราการเต้นของหัวใจต้องควบคู่กับปริมาณกรดแลคติกด้วยว่าสัมพันธ์กันยังไงซึ่งผลที่ได้ นอกจากจะรู้ว่าใครอืดสุดแล้วหรือใครเข้าวินรอบสุดท้ายเนี่ย ยังทราบว่าค่ากรดแลคติกที่ได้รับเนี่ยจะสามารถถูกเอาไปประเมินแล้วก็ไปพัฒนาระบบให้มันดียิ่งขึ้นครับรวมถึงการออกแบบโปรแกรม training ให้มีความเหมาะสมซึ่งหลากหลายแนวทางดังกล่าวครับก็ตั้งแต่พื้นฐานจนไปถึงขั้นสุดท้ายขั้นสูงสุดไปเลยครับทำอย่างนี้ครับแน่นอนว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียแน่นอนครับซึ่งข้อดีก็คือเนื่องด้วยกรดแลคติกเนี่ยเกิดการย่อยสลายจากการสังเคราะห์ตัวของกลูโคสนะครับเมื่อร่างกายสร้างพลังงานจนออกซิเจนมีไม่พอต่อการเผาผลาญแล้วเนี่ยท้ายสุดเนี่ยเมื่อพลังงานหลักของคุณหมดไปเนี่ยกรดแลคติกเปรียบเสมือนกับพลังงานสำรองที่จะเข้ามาเสริมเติมแต่งทดแทนครับเรียกว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับที่สมรรถภาพร่างกายเนี่ยเกิดความทนทานต่อการออกกำลังกายครับหรือการเล่นกีฬาแบบต่อเนื่องเรียกว่าจะทำให้นักเตะเนี่ยหรือว่านักกีฬาประเภทอื่นเนี่ยอยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถึงอย่างนั้นครับข้อดีข้อเสียของคู่กันอยู่แล้วครับถ้ากรดแลคติกเกิดการสะสมมากจนเกินไปครับแน่นอนครับว่าส่งผลเสียต่อร่างกายครับทำให้กล้ามเนื้อของคุณอ่อนล้าหรือเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนจนประสิทธิภาพของร่างกายตกลงไปครับแต่ว่ากันตามทฤษฎีครับ ก็เปรียบเสมือนกับว่าเป็นกลไกอัตโนมัติที่ป้องกันตัวคุณ save ร่างกายของคุณดีกว่าครับจากความเหน็ดเหนื่อยของระบบร่างกายที่เรียกว่าเกินกว่าเหตุจะดีกว่าครับเพราะว่าร่างกายของเราเรารู้อยู่แก่ใจครับว่าเราเนี่ยอยู่ได้ถึง limit ขนาดไหนครับแต่ถึงงั้นมันก็ไม่ใช่ว่าไม่มีวิธีแก้เสมอไปครับเพราะว่า WikiHow ครับเว็บไซต์ที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ นานาเกี่ยวกับทั่วทุกมุมโลกครับทำเรื่องราวเกี่ยวกับวิธีการลดกรดแลคติกของกล้ามเนื้อครับโดยกล่าวว่าการลดกรดแลคติกนั้นจะต้องเน้นไปที่การรักษาระดับน้ำครับขณะออกกำลังกายครับควรจะดื่มน้ำให้ได้ 237 ถึง 473 มิลลิลิตรต่อการออกกำลังกายครับและควรดื่มเรื่อยๆครับทุกๆ 20 นาทีครับรวมถึงลดความหนักของการออกกำลังกายให้มันมีความทุเลาลงบ้างครับเพราะทั้งนี้ครับคุณจะต้องรับประทานอาหารจำพวกโพแทสเซียมกรดไขมันและวิตามิน B ครับก็สามารถลดเรื่องของการเกิดกรดแลคติกได้แล้วครับและเรื่องราวในครั้งหน้าครับเราจะเอาเรื่องของนักเตะคนไหนสถิติ หรือว่าเรื่องของทีมสโมสรไหนมาพูดคุยก็สามารถมาคอมเมนต์บอกเรากันได้เลยนะครับผมที่ Facebook Fanpage ล้ำหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ